ดีเลยไอ้ท็อปอยู่ไหนอยู่กลางเองอ๋อมันรู้เรื่องว่าอย่างกระดูกของพี่เกี่ยวยากนะที่มันแค่วอร์ม Holy union cannot deploy here concrete report unit wanna bring uh, construction company yeah. yeah. building waiting orders. unit ready order engineering structure Garrison. construction company waiting complete. Orders. <makes> unit ready engineering structure Garrison. <makes> concrete <makes> reporting unit ready oh my god i have the capture yes commander additional units

ป้องกันอย่างดีไงเอาเอาฝากบ้านไว้ฝากไอ้นี่ไว้หน่อยเว้ดูดูแล้วแม่งอย่างนี้เขาเล่นโหดเล่นมาเร็วกว่าใช่มันเปลี่ยนสายเมื่อก่อนมันเป็นสายแคมป์เออนี่มันบอกไม่ไม่ได้แล้วนะจะเล่นอย่างเงี้ยมั่งแพ้นะใครไปสอนมันวะเออ Unit ready. หลอกให้เราเข้าใจผิดสะขาดวินอะลรมาแล้วเว้ยรถตุกมาแล้วเว้ยวิ่งไปบ้านท็อปแล้วเว้ยรถเที่ยอะไรวะเนี่ยแน่รู้จักลงรู้จักหลัดสายลงไหนหลัดมาฮะอะไรวะตัวอะไรวะดีโซเข้ามาทำไมดีโซป่าผม Vehicle unit reporting. ready. Moving. What is the mission? Ready. Ready. Reporting. Unit, waiting ready. Orders. New established. Nothing unit. Nothing unit, ready. Building. Ready ready. Changing position. Unit, ready. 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 Reporting. Ready. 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 Waiting order. Location Unit ready. Vehicle reporting. Moving. Unit ready. Construction complete. Unit ready. Engineering. Machine shop captured. Cái nhà qua máy không quay này, giờ mong mới hiện cái gì ở đây lên này. Nhà nhà mấy mà. Cái tổ viện, tổ viện mình ăn. Construction complete. เฮียแก๊ปก็ไม่มีครูความรับรูวไหลหมดว่ามันตั้งนี่หน้าบ้านพี่นิวนี่เหรอเออนี่อยู่ตรงนี้เลยนี่มีแค่ไหนอ่ะโอ้โหแม่งสามทีมสองทีมทุเพนก่อนละมาบ้านผมมาบ้านผมมาแล้วโอ้โหเฮียแม่งประดังเบตายได้ไหมเนี่ย อ no ีกีน <C> ี่อีกฟ้าน้ำเงินเป็นไงวะไม่เลื่องไหมเน่ะขอสามบังมันไว้คั้แรกเนี่ยเออมาก่อนบังโอ้เฮียอะไรวะเนี่ยเอาสักูสถานสะเทือนเลยสัตว์ย้อย

เฮ้ยน้ำเงินได้อยู่นะแต่มัน้เป็นแอ building unit r e a u n i ready n ready ใ้เข้มอุ้ยพี่นี้มันมาฝั่งนี้ dạ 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 má dạ mình mì chút một lần. Tôi, tôi, tôirosan. tôi, đường... nhà, tôi, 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 All systems operational. Unit ready. Our ally is under attack. Beacon detected. Building. Unit lost. Unit ready. Unit lost. mai chút. Unit ready. Building. Waiting order. Unit ready. ban Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit promoted. Changing Unit ready. ready. Unit promoted. Unit lost. Unit ready. Promoted. Unit lost. Unit, Unit, okay. Unit promoted. Unit promoted. Unit ready. Unit promoted. Unit promoted. Unit ready. My shoot. Do you have a Unit ready. Building. lấy hết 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 unit ready hết hết unit ready hết <coughs> hết Construction complete. <coughs>. Permission Unit ready. Orders. Building. Mate, Unit ready. Cancelled. Vehicle reporting. Units ready. Changing position. position. Armored personnel carrier ready. Manually. Manually. Unit ready. Moving. Pride of the working class. We are Building. all. So ready. Unit Location ready. confirmed. Beacon detected. <laughs> Vehicle reporting. โอ้ยน้ำเงินเอปไปไก่น้ำเงินนะกูบ้านให้ด้วยเออเฮียเปียเสียเปียกมาแล้วเนี่ยเออก็ใช่ไงแตยังคิดอยู่ทไมไม่ปาดขวาวะขวาแล้วกู โอ้นี่พวกมันทางนั้นเลยเนี่ยเออที่ตามมาสีแดงอะนะพวกพวกมันข้า <c oughs> ก,กันไม่ตามไหมัไม่ตามไม่ตามพี่นิวมีเยอะแค่ไหน พี่นิวไปเดี๋ยวถ้าเกิดปะทะควาทีพี่นิวไปซ้ายสุดได้เลยนะโล่งมากพยายาผลิตรถสอยกันเลิตรถสอยเลย building. เขาเปลี่ยนสไตล์อะไรอยเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาเล่นแต่ไลโน่แล้วแบ็คโอ้ยเฮียเยอะมากมึงอย่าเข้ากลางไปมึงอย่าถอยสิมึงถอยกูเละสิถอยอ่ะ ได้เอาไปมาสองร้อยเหลือยี่สิบแล้วน่าจะต้องมีศูนย์เสียกันบ้างอุ้ยอีเหี้ยนะอีเหี้ยอย่างเยอะคิดเหมือนกูเลยไม่ผมลองดูละไอ้แมงมุมอ่ะอย่าวิ่งหนียิ่งวิ่งหนีมันยิ่งยิงไม่ทันไม่ต้องหันหน้าสู้เว้ยมันจะยิงได้ดีกว่า จริงจริงนี่หลักการนะเนี่ยเหลือไปเท่าไหร่นี่วะน้าไอ้เขียวนี่ใครวะเนี่ยเพราพวกเราเหรอผมจะล่อตรงกลางให้พี่นิวเตรียมไปขวาเลยขวาซ้ายเอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายผิด แท็กทมันใต้ไอ้ทาวิ่งอ้อมไหมอะไรนะมันยังมีอยู่ประมาณสิบคันนะลองไปดูก็ได้น้อยขนมเออเอาแล้ว จากขนมนายน้องรู้จักอีสบูดเปล่าวานน้องเพิ่งโดนไปหยกหยกอ่ะเดบิวตดอ่ะะผมเนี่ยชื่ออีสบูดนี่ไงเฮ้ยโอ้โหเฮียมันไม่ผมลงแล้วเนี่ยเนี่ยมาสิเออ ลุยมนเลยลุยมนเลยเออกลุยอยู่เนี่ยบวกแล้วเนี uh ่ยใสเลยแหละไม่สนแลสร้างรถถังมาได้อ่าลือย่าูลืมสร้างเองขอยพี่นิวถอยต่ขอยแล้ว Ready. ชาบได้มากที่ส oh, eh, e, oh, ุดเลยโดนแบงมุมเอ้ยเยอยกดผิดเปือกไปย้อนหามันเยอยเสียท่าอะไรกูไปย้อนใส่มันไม่เป็นไรโอ้ยน้ำเงินบุกแล้วชนะแล้วมันพวกเราเหรอโอเคเออ กินทั้งนั้นไปแล้วดูด้วยอยู่อะใครเอวเล่นกับพี่หมวดจะตายอย่างเดียวไอ้เหี้ยเก่งชิบหายอย่ากอีสมูดเปล่าชื่อนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังไม่เคยทำให้ผิดหวังโดนเวลางมแล้วเมื่อวานเนี่ยชื่อเนี้ยไอ้เร็วกอกอยู่ไว่ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยมันกอกปรเทสอยู่ กดเลยกดเลยกำลังกดบอกเลย eastwood แต่ชื่อเนี่ยมัน the best of the best อ่ะเดี๋ยวมันต้องหาว่าผมหัวเราะแน่เลยแล้วใครหัวเราะเมื่อวานก็มีไอ้คนหนึ่งอะเจ้าหัวเราะอย่างเงี้ยบุกใกล้ใกล้หัวเราะอยู่นั่นแหะ มันดีออกนะผมว่าไปกินแบบนี้มันเลยมันเนี่ยเกมเนี่ยมันดีใช่แม่งผัดกันลุกผัดกันรับลุ้นกันไปลุ้นกันมาคือใครพลาดก็จบจบเลยอะไอ้เหี้ยอ๋อหมดแล้วเหลือวถานไฟอันนึงนั่นแหละยิงเลยจบสุดยอด